โอเคก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาพาลง Trial กัน ซึ่งเป็นหนึ่งอย่างที่สำคัญสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยจะใจดีเท่าไหร่ <laughs> แต่นี่ครับผมได้ในสุดผมก็ได้สิ่งนี้มาแล้ว ปีนขึ้นกำแพงสิทำไมไม่ขึ้นมา ผมได้เจ้าตัว DN มาแล้วนะผมนะแปลงร่างโชว์ก่อน นี่ไงสวยงามวิ่งวับ แถมเกียร์ตอนนี้ก็ได้มา2ชิ้นแล้ว ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะผมก็คือชิ้นของหัวมันนะ ก็เกมนี้ก็คงจะจบแล้ว มันเหลือซีรีส์ double ที่ผมต้องทำอ่ะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วจริงๆ นอกจากอีเวนต์นั้นตัวคูกะก็ต้องรอเล่นเรื่อยๆ รายวัน น่าเบื่อมากเลยตอนนี้นะ อาจจะไปหาแบบอื่นเล่นต่อนะ เห็นน้องคนนึงไงคอมเมนต์เลย พี่ไม่กลับมาเล่นเบนเทนเนอะผมจะเลิกติดตามพี่ โอ้โห มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ เกมมันมีเล่นมันก็ต้องมีเลิกจริงไหมโธ่เดี๋ยวก็อาจจะกลับไปเล่นก็ได้มีเลิกก็อาจจะมีกลับไปนะ ตอนนี้ก็รอเกมแม่งอัปเดตก่อน บั๊กเยอะชิบหายเลยเกมนั้นน่ะ โอเค ซึ่งตอนที่ผมลงเนี่ย ผมใช้ตัวปู แล้ววันนี้ผมก็จะใช้ตัวปูเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอัดไปแล้ว แต่ผมใช้ริวคีไป พอผมลองสมัคร ID ใหม่กรอกโค้ดDimension Fragment ดู Dimension Fragment ไม่พอแลกเข็มขัดริวคีนะครับ เนี่ย ไม่พอนะ ก็เลยว่า กูมาทำคลิปแก้ใหม่ให้ดีกว่า เอาเป็นตัวปูนั่นแหละ ส่วนหัวนี่ก็หาง่ายๆเลย หัวดีเคด นี่เลย ของไฟนะผม หรือว่า ถ้าใครมีทาวเมเลอร์เนี่ย ปืนเนี่ย ปืนของดีเคดก็ใส่ได้นะ โอเค เราฉายาออกด้วย มือใหม่จะได้เห็นง่ายๆ เนี่ยไม่มีฉายาเลือด500เฮนจิน 1,000 ตอนกูเล่นกูเลือดแค่800 <laughs> โอเค นี่นะของมือใหม่หมดเลยนะ อันนี้เป็นของกิกกี้นะผม ไม่ต้องใส่ใจเพราะว่ามัน ไม่เพิ่มอะไร สงกรานต์สักนิดนึง โอเค แล้วก็มีอีเวนต์สงกรานต์นะ มือใหม่ต้องไปทำนะ อย่างน้อยอย่างต่ำเนี่ย เอาไอ้นี่มาให้ได้ก็ยังดีเนี่ย อันนี้ยังเนี่ย อันนี้คือถือว่ามีประโยชน์นะ แล้วก็เนี่ยมีประโยชน์มากด้วยหัว เอาเป็นว่าชิ้นส่วนสงกรานต์มันทั้งหมดอะคือดีหมดเลยเว้ยเนี่ย เนี่ยดูดิเลือด5,000เลยเห็นไหม <laughs> มันดีหมดเลย อันนี้ก็เสกของมาช่วยตี เอ้ย อันนี้เสกปืนมาช่วยตี อันนี้เสกขันมาช่วยตี โหย เยี่ยม มือใหม่ต้องจัดครับผม ขัดปูนะที่ผมเล่นตอนนั้น รู้สึกว่าปูจะโดน nerf ด้วย โอเค เลือดอยู่ที่ประมาณ1,000กว่า ตอนผมเล่นน่ะ 800 แต่ตอนนี้ลุงพีเขา buff นะ รู้สึกว่าจะ buff อะไรวะ buff วิก buff วิกเนี่ยนะ ประมาณนี้ โอเค อย่าลืมไปเป็นอันเฟนอกก่อนนะ เอามีคนลงอยู่ โอ้โห จบเลย ดังนั้นสอนเป็นอันเฟนอกก่อนแล้วกัน ขั้นแรกทำดีเคทนะผมให้เวล 80 นะ พอ 80 แล้วไปที่ Smart Brain ขึ้นรถสิ มาตรงตึกตรงนี้ มันต้องใช้นะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่แล้วก็คืนร่างมาคุยกับชายคนนี้แล้วก็สุ่มฟรี1ครั้งก็จะเป็นอันเฟนอกนะครับผม แล้วก็เอาไปสู้กับ ด่าน ในด่านโอดินน่ะมันจะมีโอดินร่างมนุษย์อยู่ซึ่งห้ามให้ไรเดอร์ตีอ่ะไรเดอร์มันจะตีไม่เข้านะ เลยแนะนำว่าให้เป็นอันเฟนอกก่อน ประมาณนี้ลงไหมนายลงเปล่า ลงเปล่า นายลงเราไม่ลงนะ <laughs> เราไปเลยนะ Engine แปะเข้าไป โอเคมาแล้ว กด skill C summon นะครับผมให้มาช่วยตีเราก็ตีไป ปั๊บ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 มันก็จะนานหน่อยนะมือใหม่ นานเงี้ย มันเพิ่มเลือดไม่ดุเลยดูดิมันเพิ่มเลือดนิดเดียวนะแต่มันก็เพิ่ม กดคลิกขวาช่วยดูดไปปั๊บ เนี่ยปูโดน nerf จัดเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนอะแป๊บเดียวแหละ ปั๊บปั๊บ โอเคเสานี้ล้มละต่อไปอีกเสาหนึ่ง กด E นะครับผมเป็น skill เพิ่ม mana กด C summon มาก่อนกด E ปาใส่หน้าเพิ่ม mana โอเค <laughs> ซัดไปซัดไป ถ้าเกิดว่าเลือด มันดูดไม่พอก็คลิกขวาช่วยนะผม เน็ตกูไปแล้ว คลิกขวาปุ๊บ แตก แล้วก็ฆ่าเสร็จก็คืนร่างครับผม เราจะไปใช้อันเฟนอกกันกดตัวที ทำไมซีรีส์ไฟไม่อยู่ตรงนี้วะ โอเค ก็ใส่เซตอันเฟนอกนะครับผมหาได้จาก กล่องอันเฟนอกเลยนะ ถ้าเกิดมี อันไหนก็ใส่อันนั้นนะ เราเป็นตัวอะไรเราก็หาเซตตัวนั้นใส่นะผมไม่งั้นก็หาเซตสามัญได้แต่ว่าเซตสามัญหายากนะสำหรับมือใหม่นะ ไม่งั้นก็หาเพื่อนที่มันเป็นอันเฟนอกมาช่วยตีนะครับผม แต่ว่ามันก็น่าจะชนะนะเพราะว่าโอดินมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ต่อให้เราไม่มีเซตก็เถอะ แต่ว่าอันเฟนอกใส่เซตธรรมดาก็ได้ ใส่เซตธรรมดาที่ไม่ใช่ของอันเฟนอกกับเป็นของบวก stat อะไรพวกนั้น ตอนแรกผมเป็นกระเบนจบช้ากว่านี้อีก โอเคต้องใช้อันเฟนอกเคลียร์นะเพราะว่า ไรเดอร์ตีไม่เข้า เอาตัวปูนี่ เปลี่ยน น้องเข็มขัดปู ถ้าเต็มไฟโอเค ประมาณนี้ แล้วก็รอนะไอ้จังหวะนี้แหละต้องรอ ถ้าใครถามว่ามันลงไม่ได้อะทำไมมันลงไม่ได้สักทีรอครับผม รอจนกว่ามันจะย้ายห้องนะ มีอยู่ทั้งหมด3ห้องอ่ะ อันนี้เราเพิ่งเคลียร์ห้อง1ไป เหลืออีก2ห้อง โอเค อันนี้จะ รวบ อันนี้จะต้องจำนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็น pattern ที่ต้องเคลียร์นะผมหันหลังมานี่จะเป็นกำแพงนะ หันหน้าไปจะเป็นโอจา จำลักษณะอย่างนี้เอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ย ไปตรงขวาล่างครับผม ไปกดสวิตช์ตรงเนี้ย เหยียบไปก่อน แล้วก็กดสวิตช์ปั๊บ ก็จะเกิด ไรเดอร์ออกมา แล้วก็ตีครับผม ปั๊บ ตีขวาล่างก่อนนะ ให้ตายก่อน คลิกขวาช่วยอ่ะ กด E อ๋อ โป้ง โอเค ตายปุ๊บ พอถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ถูกอ่ะ มันจะปุ่มเป็นสีเขียวนะ พอปุ่มเป็นสีเขียวปุ๊บก็ ไปตีนู่นต่อ ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ผิดเนี่ย แล้วปุ่มเป็นสีแดงก็ตีให้ครบ4จุด แล้วก็รีใหม่นะครับผม ตีให้ถูก หลังจากตีขวาล่างเสร็จแล้วใช่ไหม ก็มาซ้ายบนนะครับผม จดไว้เลยนะ ขวาล่างซ้ายบน ปั๊บ เอ้ย กด skill ผิด ปาดหน้า ไม่เข้าอ่ะ มันมีโล่อยู่อ่ะ อีหนูเอาโล่ออก เสียเวลา <laughs> โอเค เรียบร้อย หลังจากที่เราเคลียร์ซ้ายบนเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ลงมาซ้ายล่าง นี่นะ ซ้ายล่าง ก็กดเหยียบ แล้วก็กดคลิกตรงปุ่มสวิตช์ แล้วก็สู้กับมัน ปุ๊บ จงเจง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 นะ ไม่มีเสียงซาวนะ เพราะว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์เพลง <laughs> เดี๋ยวพาใครเนี่ย จงเจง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  โอเค สีเขียวละ ประมาณนี้นะ คือหันหน้าเข้าหาโอจา ข้างหลังเราต้องเป็นกำแพงนะผม อย่างแรกคือ ขวาล่าง ซ้ายบน ซ้ายล่าง แล้วก็อย่างสุดท้าย บนขวา อันนี้คืออันสุดท้ายเลย จำ3อันไว้ก็ได้ว่าขวาล่าง ซ้ายบน ซ้ายล่าง แล้วก็มาตีอันที่เหลือเนี่ย ตรงเนี้ย ปั๊บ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  โอเคเรียบร้อย สีเขียวแล้ว ถ้าสีเขียว4อันแสดงว่าตีโอจาได้แล้วนะ โอจามันจะไม่เป็นอมตะ แต่ก็มีบางช่วงที่เราตีจนโอจาเลือด 2,000 กว่าๆโอจาจะเป็นอมตะ ถ้าเรายื้อไม่ไหวก็ถอยออกมา แต่อย่าไปใช้ Final Wen นะครับผม หรือว่า skill V เพราะว่าโอจาจะเด้งเลือดคืน โอเค ฟื้นมานานเสร็จแล้ว สู้เลย มา ดูเลือดด้วยนะตอนสู้ปั๊บปั๊บปั๊บ ช้ามาก ปกติอะแป๊บเดียวแหละ เหมือนช้าลงไป2เท่าอะ เน็ตเน็ตเน็ต <laughs> มันยังไม่นั่น ต้องรอมัน 2,000 กว่าๆนี่แหละ มันถึงจะตีไม่เข้า อย่าใช้ Final Wen นะ ถ้าสุดท้าย อ่ะตีไม่เข้าแล้ว ถอยมาก่อน ปั๊บ ดูดกลับไป ดึงกลับไป กลับไป เราก็ฮิวเลือดก่อน พอมาโดนดึงกลับไปเลือดมันจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าเล่นอย่างนี้ safe กว่า เพราะว่าเราจะไม่ตาย แล้วไม่ต้องมาตีมันใหม่ ดังนั้นเนี่ยอย่าตายดีสุด มา สู้มันต่อ โอ้ ปั๊บเรียบร้อย ต่อไปก็ของจริงแล้ว <laughs> ต่อไปของจริงแล้ว นะครับ ก็ อย่าลืม เอาอาหารมาเผื่อด้วย <laughs> โอ้โห มีแต่ของกินไม่ได้ มะพร้าวเนี่ย เอาแบ่งมันเข้าปั้นมะพร้าว แซลมอน มีแต่แซลมอนเน่า อันนี้มา มะพร้าว โอเค เอาอาหารมาเผื่อด้วย เพราะว่าขิงจองเนี่ยของจริงแน่นอน <laughs> แต่ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากนะผม ถ้าเกิดว่าใครไม่เน็ตเหี้ยมเหี้ยมเหมือนผมนะ เน็ตเนี่ยหลุดตลอดเหลือเกิน ขยันหลุดด้วย จะพลาดตายแน่ๆ แต่เลือดมีตั้ง1,000ไม่น่าพลาดมั้ง ตอนผมเล่นผมมีแค่800เองเนี่ย เพราะว่าหัวดีเคทเนี่ยมันจะเขียนกำกับว่า หัวดีเคทเนี่ยจะเขียนกำกับว่า 99 บวก HP 99 แทนที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์มันเลยเพิ่มเยอะ นะครับผม เก็บขนนกมานะ แล้วก็ออกมา แล้วก็รอ จังหวะรอกด Z ก็ได้ เดี๋ยวฟ้ามันผ่าเจ็บอีก ตอนเก็บก็ทำมือให้ว่างเอาไว้นะ อย่าไป ตั้งปุ่มโจมตีอะไรไว้ รอคำเนี่ยอะรอคำว่าโดนขึ้นนะผม แล้วก็วิ่งไปเก็บอีกอันหนึ่ง แล้วออกมา ปุ๊บเรียบร้อย มือต้องว่างนะผม แล้วก็ไปคลิกมา แล้วก็รอคำว่าโดน ส่วนตอนตีมันรอมันขึ้นสีแดงใต้ตีน <coughs> สีแดงใต้เท้า <laughs> ใช้คำไม่สุภาพ นี่เข้าไปตีได้ละ เข้าไปตีเลย นับ10วินะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็พยายามกิ้งหนีออกมานะผม พยายามกิ้งหนีออกมา แล้วก็ฮิวตัวเอง แล้วก็กลับไปเก็บใหม่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม <coughs> มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะมันจะมีร่างแยกถ้าเกิดว่าร่างแยกมันโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไปไล่ตีร่างแยกนะ ไม่ได้ยากเลยนะผมทำมือให้ว่างไว้นะอย่าให้ไปล็อกบนปุ่มโจมตี แล้วก็เน็ตกูหลุดอีกแล้วแล้วก็เข้าไปเก็บแล้วก็ถอยออกมาปุ๊บเข้าไปเก็บ มันจะขึ้นคำพูดว่า I must survive from this นะผมเอาชีวิตรอดจากที่นี่ รอขึ้นคำว่าโดนแล้วก็ไปเก็บอีกอันหนึ่ง ตอนนี้กดแซดรอไปก่อน พยายามอยู่ใกล้มันไว้ โดนแล้วเข้าไปเก็บระวังด้วยนะระวังสายฟ้าผ่าด้วยจะตาย นับจังหวะเอาไว้เนี่ยถ้าสายฟ้ามันวิ่งห่างไปฟุบมันจะเกิดใหม่ นะผม แล้วก็รอมันขึ้นตีนแดง ขึ้นตีนแดง ขึ้นตีนแดงยังขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สู้เลย 1 2 3 4 5เอ้ยถอยออกมานะผมพอมันเสกร่างแยกแล้วพอมันเสกร่างแยกจะมีฟ้าลงมาผ่านะพื้นสีเหลืองเนี่ย <coughs> เมื่อกี้น่าจะเน็ตมันเลยแบบว่าสีแดงไม่หุบนะผมโอเคไล่ตีร่างแยกให้หมด ร่างแยกนี้มันก็สู้กับเราได้นะระวังด้วย เน็ตกูอีกแล้วนะ เจริญ เอาตาย <laughs> เวลามันตายมันจะนอนกิ้งอย่างงี้นะ ปกติมันนอนกิ้งอย่างงี้เหรอวะตอนผมเล่นไม่น่าใช่นะมันจะแบบหายไปเฉยๆป่ะ <laughs> เน็ตแม่งโคตรดีอ่ะ กูพูดประชดนะ โอ้โห โอเค ตีให้หมดนะ 3ตัว โอ้โหฟ้าผ่าอีก เออ เน็ต <laughs> เจริญชิบหายเลยเน็ตบ้านกู โอเค เรียบร้อยกลับมา pattern เดิมนะผม แล้วก็โดนฟ้าผ่าเพิ่ม เก็บขนนกต่อ น่าจะชิวแล้วมั้งใช่ไหมโอดิน น่ะเก็บใหม่นะผมเก็บไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราคำว่าโดน อ่ะหายไปละโอเคเก็บใหม่ มันจะช้าอย่างเงี้ยแหละ damage เรายังไม่พอนะผมเป็นมือใหม่อะ damage ยังไม่พอ มันเลยแบบ ลีลาหน่อย แต่ก็เป็นวิธีลงคนเดียวในกรณีไม่มีใครเป็นเพื่อนนะผม ไม่มีเพื่อนช่วยลงนะ โอเคกดเลขหนึ่งรอมันขึ้นตีนแดง ยืนรอไป กินแซลมอนดีกว่าป๊อป <laughs> มาแล้วมาแล้วละ กระทืบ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  กระทืบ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 เอ้ยมันเรียกพวกมาเอ้ยกระทืบกระทืบตาย yes เรียบร้อย เห็นไหมเล่นได้โถ มือใหม่ลงได้โถ แค่ต้องอาศัย เน็ตนิดหน่อยอาศัยดวง <laughs> อาศัยดวงจากเน็ตนิดหน่อย โอ้ย เป็นไงเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อวยปูนะ ริวคีผมว่าน่าจะได้มั้งลูกรักกูเลยนะ ลองเล่นเป็นริวคีดูตอนนี้เอาแบบของไม่ใช่เกียร์มันนะผม เกียร์ง่ายๆ เพราะว่าผมก็เชียร์ริวคีอยู่นะมันดูเก่งอยู่ ของง่ายๆที่เรียกว่า เกียร์ไฟ <laughs> เกียร์ไฟนี้ก็หาได้จากการเปิดกล่องไฟนะผมกล่องเดียวกับที่ใช้เปิดไฟโทเทมเลย เรามาดูกันว่าจะถึงไหน เลือดพอๆกันด้วย ผมไม่ได้ทำเข็มขัดตัวมันเองไม่รู้เข็มขัดมันเก่งหรือเปล่าแต่ผมยังไงก็เชียร์ เข็มขัดเซอร์ไวของริวคีอยู่แล้วว่ามันเก่งนะผมถ้าเล่นริวคีแนะนำ ว่าเข็มขัดเซอร์ไวดีสุดนะผม แต่นี้มาลองดูเฉยว่าริวคีจะไหวเปล่าแต่ปูจากที่เล่นแล้วก็คือไหวแน่ๆใช่ปะล่ะ แค่แบบว่าไม่เน็ตหลุดแล้วก็ใส่โชคนิดนึง <laughs> เสาเกิดละ มาลองดูกันว่า จะเจ๋งจริงหรือเปล่าริวคีลูกรักฉัน ผมก็ใช้ลงรัสบ่อยไป นะ ตัวแท้งตัวดีด้วยโซโล่นี่ด้วยนะโซโล่เดลต้านะ patch นี้คือยอมมาพี่แกเก่งจริง จบช้าจบเร็วลองพิจารณาดูเอาเองนะปั๊บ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  เวลา skill R นี่กดคลิกขวาด้วยนะจะเป็นการพุ่งชนนะเผื่อใครไม่รู้ ต้องกด R ก่อนแล้วก็คลิกขวาตามมันจะเป็นรูปแบบการโจมตีแต่ถ้าเป็น R เฉยๆโดยไม่สวมโล่มันก็จะเป็นท่าฟันอย่างนี้นะ ประมาณนี้ส่วน skill E ก็เป็น skill ดูดเลือด ถ้าเวลาเราใส่เข็มขัดเซอร์ไวเวลาทุกการตีของริวคีนะผมมีโอกาสที่จะเรียกมังกรพี่แกมาช่วยนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเล่นริวคีก็ทำเถอะ เข็มขัดดราก้อนเซอร์ไวอ่ะ ทำ damage ทำละตีดหนึ่งนะ มันน่าเป็นตัวแทงมากกว่านะทำ damage แค่เนี้ย <laughs> ไป ปู damage น่าจะเยอะกว่าหน่อยหนึ่งมั้ย ถ้าลองเทียบกันดูนะ แต่ริวคิมันแบบยืนนานไง ยืนนานแบบ number one number ตึงเลยอะ อย่าใช้ Final Win นะครับผม เดี๋ยวความชิบหายจะเกิด <laughs> เลือดลดละ เน็ตก็ลดด้วย <laughs> เป็นไง โถยืนได้ทั้งวันน่ะ แต่เสียเวลาหน่อย รู้สึกว่าจะตีช้านะ เห็นได้ชัดเลยเนี่ย นี่แกเป็นอมตะแล้ว ถ้าเกิดว่าเราตีไม่เข้าหมายความว่า skill ต่อให้เป็น skill ดูดเลือดก็ ไม่ดูดเลือด เพราะว่ามันไม่ทำ damage รอก่อน <laughs> รอมาก่อน เฮ้ยตามมันนี้ดิ ตามมันนี้ดิ ไปไหนอะหนู เฮ้ยได้แล้วตีได้แล้ว <coughs> นับเอานะผม ไม่รู้ว่ากี่วิเหมือนกัน ที่พี่แกจะปลดอมตะออก ผมดูจากสภาพแล้วนะ <coughs> ยังไงริวคีก็ชนะครับผม แต่จะเสียเวลากับตัวปูนะครับผม จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องตัวปูหรือตัวริวคีก็ได้ ขอเป็นตัวที่แบบว่า ทำ damage ได้มากพอนะผม ขอเป็นตัวที่ทำ damage ได้ก็พอแล้วนะ ก็มาลองเล่นกันดูอะตัวอื่นมันก็มี แล้วก็โอกาสที่จะได้โอดินนะผม จะมีอยู่ประมาณ 5% 50% นะ แต่ผมนี่ลงไป 20 กว่ารอบเนี่ย 50% หรือ 5% วะ <laughs> เก็บมา แล้วก็รอ มันขึ้นคำว่าโดนนะผม เดี๋ยวมาวัด damage กัน ตอนผมลงนะ ใช้ ถ้าเกิดว่าคุณมีเข็มขัดดราก้อนเซอร์ไวชิลกว่านี้เยอะเลยอะแป๊บเดียวแหละ โอเค เก็บได้ รอ ตอนสู้กันต้องนับ1ถึง10 เพราะว่า เราเนี่ย จะต้องหนีก่อนที่มันจะปล่อยสายฟ้าลงหัวนะผม เผื่อใครสงสัยนะ ว่าทำไมต้องนับ1ถึง10ด้วย นี่ โอ้ยริวคีมันทำ damage ช้าจริงๆด้วย3 4 5 6ถอยมาเดี๋ยวโอดินตาม ไม่เป็นไรกูมี skill เพิ่มเลือดลงหัวกูมาเลย เป็นไงไม่ตาย <laughs> มี skill เพิ่มเลือดเอ้ยมันช้าจริงๆด้วยไหม ริวคีมันลงได้นะแต่ช้าตัวปูดีกว่านะครับผม แต่ถ้าริวคีมีเข็มขัดแล้วก็ ผมขอสรุปเลยแล้วกันว่าริวคีลงได้นะแต่ช้าแต่ถ้ามีเข็มขัด เซอร์ไวแล้วก็ มาดูนี่ได้เลย เก็บยังหนูเก็บมา เชิญรับชมเลยนะครับผม พอมีเข็มขัดเซอร์ไวนะ ได้ยังหนูได้ยัง หนูโอดินลูก ได้ยังลูกได้แล้ว <laughs> นี่ไงเวลาตีมีมังกรออกมาช่วยเป็นไง3 4 5 6เอ้ยนี่เป็นไงโธ่ จบไม่ทันนะผมมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยแหละก่อนที่มันจะเป็นอมตะและเรียกแยกร่างเป็นไงไปตีร่างแยกก่อนนะเหมือนเดิมเลย คลิกขวาทีเดียวก็เตียงแล้วตัวปูต้องคลิกตั้งหลายที ติดตันอยู่แป๊บนึง เก็บมาปั๊บ เหลืออันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ลาก่อนโอดิน ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้โอดินนะสำหรับมือใหม่พอได้ตัวโอดินมาแล้วก็เจ๋งเป้งบอกเลย แล้วก็ไปทำหัวเข็มขัดโอดินต่อแล้วก็เจ๋งปังเลย ปา ตาย อันนี้ลงเซิร์ฟธรรมดานะ เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับการแนะนำตัวละครลง Trial นะครับผมก็ช่วงแรกๆก็แนะนำให้ลงปูไปก่อนนั่นแหละถ้าเกิดว่าเล่นปูไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่า ถ้าเอาแบบผมเลยนะคือทำเข็มขัดเซอร์ไวนะครับผม ซึ่งมันจะใช้ขนนกฟินิกซ์ประมาณ4อันถ้าใครมีเซิร์ฟวีก็ลงเซิร์ฟวีนะเพราะว่าขนนกมันจะ drop ไวๆนี่เข็มขัดริวคีทำตรงนี้เลย ส่วนหัวเข็มขัดก็แนะนำให้แลกเอาดีกว่าเพราะว่าถ้าใครดวงดี drop ก็โอเค นะ นี่ใช้นี้เลย นะครับผมแต่ละของทุกอย่างก็คือ drop จากโอดินยกเว้นเฮาการ์ดโกฟนะผมที่ขึ้นอันแรกเลยเนี่ยเฮาการ์ดโกฟนี่ต้อง เอาเฮาการ์ดธรรมดากับเงิน 50,000 ไปแลกนะผมคุยกับชายคนนี้นะ เอาเฮาการ์ดธรรมดานาฬิกา เอาแบบนาฬิกาทรายธรรมดามาคุยกับคนนี้ แล้วก็เงินอีก 50,000 ก็จะได้เฮาการ์ดโกฟมา พอลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ายังไม่ drop อยู่ โอดินยังไม่ drop นะผม ก็เปลี่ยนเป็นตัวริวคีแล้วก็ใช้เข็มขัดเซอร์ไวริวคีเซตนี้เลย แล้วก็ไปตีโอดินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าตัวโอดินเนี่ยจะ drop นะผม เวลามัน drop มันก็เข้าตัวเลยนะโอดินเนี่ยฟีนิกซ์เนี่ยเวลามัน drop ก็เข้าตัวเลยนะ พอได้โอดินเสร็จแล้วก็ลงไปทำเข็มขัดโอดินต่อนะผม เข็มขัดโอดินนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นะผมก็ craft ได้นะผม ต่อไปก็คงจะเป็นลงรัดแบบโซโล่ว่ามือใหม่เอาตัวอะไรลงดี <laughs> นะ โอเค บ๊ายบายครับผม